วันนี้เราจะไปเยี่ยมสวนธารดาวไร้สารพิษ ณ วันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดูที่ต้นฝรั่งนะครับ โอ้โห ลูกใหญ่ ไม่ได้มาดูสักทีจนเอียงติดดินไปแล้วครับ ตรงนี้ก็ข้างหลังเป็นสวนปาล์มนะครับ ตอนนี้แม่ดินกำลังตัดกล้วยครับ ตัดกล้วย โอ้ ลงมาแล้วครับ กล้วยก็เต็มสวนครับ โอ้โห ฝรั่งก็สุกซะจนต้นเอียงลงมาเลย โอ้ ส้มยังไม่เห็นเป็นดอกเนาะ ต้นส้มนะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ น้อยหน่า การทำกสิกรรมธรรมชาติ กล้วย โอ้โห ปลียาว ก็ไม่ได้เอามาตัดปลี ฝรั่งต้นนี้จนลูกมันสุกเหี่ยวไปแล้วนะครับ <laughs> สวนกสิกรรมธรรมชาติของแท้เลยนะครับ โอ้ อันนี้ก็ฝรั่ง นี่ก็เอียงลงมา อันนี้มะนาวนะครับ มะนาว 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 โอ้โห ก็ปลูกตามธรรมชาติก็ได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับ อือหือ นี่ฝรั่งก็เอียง อ่า มะนาว ก็ <laughs> ตามธรรมชาติครับ <laughs> รู้สึกมะนาวต้นนี้จะไม่ไม่โตซะละมั้งเนี่ย อืม นี่ก็คือต้น เอ่อ อะไรเอ่ย ลำไย ต้นลำไย กล้วยก็ขึ้นโคลนแล้ว กล้วยนี่กี่ปีแล้วนะ สี่ปีแล้วบ่
สี่ปีกว่า
กล้วยสี่ปีกว่า
ห้าปีแล้ว
เราปลูกแบบ เออไม่ได้ขุดหลุมลึก มันก็เลยขึ้นโคลน ขึ้นโคลนเร็ว โค่นไปหลายต้นเหมือนกันนะครับ นี่สวนกสิกรรมธรรมชาตินี่ สับปะรดที่เคยปลูกเอาไว้มันก็เหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ อืม นั่นต้นลิ้นจี่ โอ้ ลิ้นจี่ครับ นะ ปลูกไว้อยู่ไว้กิน อ่า กล้วยนี่ก็จนสุกคาเครือแล้วครับ <laughs> โอ้ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ ก็ยังไม่ออกดอกออกผลนะครับ สวนธารดาวก็ทำแบบธรรมชาติ ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ